มีกระรอกด้วย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปวิ่งที่สวนสาธารณะ KLCC กันค่ะ ซึ่งก่อนจะออกไปวิ่งนะคะ ก็จะมีการยืดเส้นยืดสายด้วยการเล่นโยคะก่อนสักประมาณ 20 นาทีค่ะ โดยปกติแล้วทุกวันก่อนที่กานต์จะไปทำงานนะคะ กานต์ก็จะมีการเล่นโยคะอย่างน้อยประมาณ 10-15 นาที เป็นการคลายความเครียดในแต่ละวันอะไรอย่างนี้ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ หันมาดูแลตัวเองกันด้วยนะ เดี๋ยวยังไงกานต์ก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ
One more. Rest here. Come back to center, other side.
กานต์ก็จะเอาพาสปอร์ต ใส่ไปในเสื้อค่ะ ใส่แบบข้างๆอย่างนี้นะคะ หูฟังเราก็ใส่หูของเรา บัตรกับเงินสดแล้วก็เอาไว้กระเป๋าข้างนี้ค่ะ แล้วก็โทรศัพท์อย่าลืมนะคะ เพราะว่าต้องใช้โทรศัพท์ในการสแกนเข้าสวนสาธารณะด้วยนะทุกคน คีย์การ์ดค่ะ ห้ามลืมไม่งั้นเข้าห้องไม่ได้ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะทุกคน
Okay.
เราออกไปวิ่งกันค่ะ ตอนนี้กานต์ก็เดินใกล้ถึง สวนสาธารณะแล้วนะคะ แล้วก็ตรงทางผ่านนะ จะมีตรงนี้ค่ะ ถ้าใครแบบอยากมานั่งเล่นตอนกลางวันอะไรอย่างนี้ก็มากันได้นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีแบบ เป็นสนามว่างๆนะคะ ให้แบบมีคนมาแบบปั่นจักรยาน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าห้างค่ะ เราต้องเดินอ้อมไปด้านหลังตรงนั้นนะคะ ดูนะ นี่ค่ะ เดินมาอ้อมมาตรงนี้แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะถึงสวนสาธารณะ อยากจะ สารภาพนะคะทุกคนคือมาอยู่ที่ KLCC เนี่ยประมาณปีกว่าๆแต่ว่าเพิ่งหาทางเข้าสวนสาธารณะเจอค่ะ ก็คือ ถ้าทุกคนมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ จะเห็นน้ำพุตรงนั้นเนาะทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นสวนสาธารณะ แต่เราเนี่ยต้องเดินอ้อมไปข้างนู้นนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ปกติอะค่ะ ทุกคนก็สามารถเข้าทางขวามือนี้ได้แหละ แต่ตอนนี้เขาปิดไว้ เพราะว่าทุกคนอะต้องไปเข้าตรงข้างหน้านู้นนะคะ เห็นไหม ตรงที่มันเป็นแบบ ตึกสีเหลืองๆนู่นอะค่ะ ก็คือต้องเดินไป ตรงโน้นนะคะ แล้วก็ไปสแกนเข้าฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปค่ะ ก็คือต้องเดินอ้อมไปทางนั้นนะ ถึงจะไปได้ กานต์ก็เพิ่งรู้แหละว่าแบบ ทางเข้าอยู่ฝั่งนั้นนั่นเองอ่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอน โหวันนี้ แสงแดดแบบว่าแรงมาก เป็นเวลา 10:05ค่ะทุกคน แดดร้อนมากวันนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกหนักพอสมควร พอวันนี้ก็เลยแดดร้อนนะคะโชคดีมากเลยใส่หมวกมา ปกติก็มาวิ่งก็จะพยายามใส่หมวกทุกวันเพราะว่า ออกมาสายค่ะ ควรจะมา 7-8 โมงเช้าตอนไม่มีแดดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตื่นไม่ทัน <laughs> ก็เลยออกมาตอนสายๆแทนนะคะ นั่นค่ะทุกคนเห็นไหมตรง หน้าสถานีตำรวจ KLCC เราก็จะไป สแกนเข้าตรงนั้นค่ะ ดูสิมันแบบว่าทำให้สดชื่นเนาะ ไปค่ะ เราก็จะไปกันต่อนะคะ ตรงนี้เลยนะคะทุกคน ใครจะเข้าสวนสาธารณะมาสแกนเข้าตรงนี้ค่ะ ตอนนี้กานต์ก็มาถึงสวนสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมเขามีลู่วิ่งให้ด้วยค่ะ มันก็จะทำให้เราสะดวกนะ ตรงนี้นะ ใครมาก็จะเป็นจุดถ่ายรูปคู่กับ ตึกแฝดนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ photo point ค่ะ ตรงนี้ก็ ใครจะอยากมาถ่ายรูปตรงนี้ก็มากันได้นะคะ คือวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวรอบแรกจะพาทุกคน เดินรอบๆก่อนค่ะ ว่าบรรยากาศสวนสาธารณะที่นี่เป็นยังไงบ้าง ส่วนลู่วิ่งตรงนี้นะคะ ถ้ากานต์จำไม่ผิด จะมีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตร กับอีก300 1,300 เมตรค่ะ อ่ะ ใช่ปะ 1,300 เมตร ก็เป็น 1 กิโล 300 เมตร เดี๋ยวอันนี้มันคือจุดสิ้นสุดแล้วปะ จำไม่ได้ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน ใครอยากมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้นะ มาฟังเสียงน้ำพุ แล้วก็ดูความเป็นธรรมชาติ คือแบบ เอ้ย มันได้ยินเสียงนกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน เวลาเราวิ่งไปอ่ะ ให้ความรู้สึกอยู่กับธรรมชาติมากๆ รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ใครอยู่แถวๆนี้ก็มาวิ่งด้วยกันได้นะคะทุกคน เห็นไหม อันนี้เห็นรอยน้ำไหมคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะ มันก็จะยังมีรอยน้ำหลงเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ ดูความเป็นธรรมชาติ ต้นไม้ อะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ อันนี้คือจุดสิ้นสุดนะคะทุกคน นี่ค่ะ 1,300 เมตร 1 กิโลเมตร 300 เดี๋ยวรอบแรก กานต์จะไม่วิ่งก่อนนะคะ กานต์จะพาทุกคนเดิน อันนี้ก็คือจุดสตาร์ทของเราค่ะ ไปเลยไหมคะ คือมันดีมากเลย ชอบมากๆเลยค่ะ คิดดูว่าไปทำอะไรอยู่ตั้ง1 ปีกว่าๆเพิ่งรู้ว่าแบบ เอ้ย มีสวนสาธารณะ คือเห็นแหละว่ามันเป็นสวนสาธารณะตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าแบบพอเข้ามาแล้วมันจะมี ที่ให้นั่งอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มี เขาปลูกต้นไม้แล้วก็มีลู่วิ่ง คือไม่เคยเข้ามาเลย ในช่วงระยะ 1 ปีเต็มๆที่อยู่ KLCC ค่ะ แล้วก็เพิ่งแบบ ลองเดินหา แล้วก็ลองเดินเข้ามาไม่นานนี้ แล้วก็ทุกคนจะพาไปดูกระรอก วันก่อนการเห็นกระรอกด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ไม่รู้ว่าวันนี้น้องออกมาหรือเปล่า ตรงนี้วันก่อนแถวนี้แหละค่ะ เห็นกระรอก วันนี้มีไหมเอ่ย วันนี้น้องออกมาเปล่า เมื่อวานฝนตกอ่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้น้องออกมาไหม หาก่อนนะ ทุกคน จะได้ดูไหมนะ ไม่น่าจะได้ดูนะ น้องน่าจะเปียกอะ เลยไม่ออกมาวันนี้ ไม่เห็นอะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เรามีแบบถ่ายวิดีโอเก็บไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาแทรกเข้านะคะ ว่าแบบมีกระรอกอยู่ตรงนั้นจริงๆค่ะ นกด้วยเห็นไหมคะ ก็ยังไม่ถือว่าสายนะคะ ก็ยังมีคนออกมาวิ่งอยู่ใช่ปะ จะมีซุ้มให้นั่ง ตามต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอวิ่งไปก็จะมีเสียงนก มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ พาเด็กๆมาเล่นได้ค่ะ นี่นะคะ สนามเด็กเล่น ตรงนั้นก็จะมีชิงช้าด้วยนะ มีชิงช้าให้เด็กๆเล่นด้วย KLCC ก็อยู่ฝั่งนู้น เรากลับมาสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนบรรยากาศสวนสาธารณะที่ KLCC รอบนี้ก็จะพาทุกคนวิ่งแล้วค่ะ ไปค่ะ ไป ไปค่ะ รอทุกคนวิ่งนะคะ ไม่มีคนตามมา นี่นะคะก็คือบรรยากาศการออกมาวิ่งที่สวนสาธารณะ KLCC ค่ะ ใครที่อยู่แถวนี้ก็มาวิ่งกันได้นะคะ เจอกันก็ทักทายกันได้ค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย